มาถึง อี พี ห้า Part หนึ่ง กันแล้วนะครับ ผมจากช่อง ดับเบิล แอล เล่าเรื่อง เปิดฉากมาที่ King's Landing ลอร์ดเอ็ดดาร์ดได้เดินมายังกระโจมใกล้สนามประลองเพื่อมาดูศพของเซอร์ฮิวที่รายล้อมไปด้วยแม่ชีเงียบกำลังทำศพให้เขาอยู่ แม่ชีเงียบในฉบับภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า Silent Sister นะครับ ก็ฉบับแปลไทยก็แปลออกมาแบบตรงๆเลย เซอร์บาริสตันที่ยืนไว้อาลัยให้ศพเป็นคนสุดท้ายได้บอกลอร์ดเอ็ดดาร์ดว่าเซอร์ฮิวไม่มีญาติพี่น้องในเมืองหลวงเลยลอร์ดเอ็ดดาร์ดหันมองไปยังชุดเกราะแล้วพูดกับเซอร์บาริสตันว่าเขาไม่เคยสวมชุดเกราะมาก่อน แล้วเซอร์บาริสตันจะบอกว่าโชคร้ายของไอ้หนุ่มคนนี้ที่ต้องสู้กับภูผาบนหลังม้า ลอร์ดเอ็ดดาร์ดหันมาเอ่ยถามด้วยความสงสัยว่าใครจัดให้เซอร์ฮิวต้องประลองกับเซอร์เกรกอร์ เพราะเขาสงสัยว่านี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เซอร์บาริสตันบอกแค่ว่าอัศวินทุกคนต้องจับไม้สั้นไม้ยาว ก่อนที่ทั้งสองจะเดินออกจากกระโจมไปพูดคุยต่อด้านนอก เราจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าทั้งลอร์ดเอ็ดดาร์ดและเซอร์บาริสตันเคยเกือบได้ประดาบกันที่แม่น้ำสามง่าม และลอร์ดเอ็ดดาร์ดจะถามด้วยความสงสัยเกี่ยวกับชุดเกราะของเซอร์ฮิวด้วยครับ เพราะชุดเกราะที่เซอร์ฮิวสั่งทำเป็นพิเศษมีราคาแพงเกินกว่าที่อัศวินใหม่จะจ่ายไหว แต่เซอร์บาริสตันก็จะบอกแค่ว่าจอห์นไอรินอาจจะมอบเงินไว้ให้ก่อนตายก็ได้สรุปประเด็นและความต่างของฉากนี้นะครับ ข้อที่หนึ่ง ในประโยคที่ลอร์ดเอ็ดดาร์ดหันมาบอกเซอร์บาริสตันว่าเซอร์ฮิวไม่เคยสวมชุดเกราะมาก่อน ผมมองว่าอัศวินระดับเซอร์บาริสตันน่าจะรู้เรื่องนี้อยู่แล้วครับ เพียงแต่บทพูดของลอร์ดเอ็ดดาร์ดนี้ในซีรีส์ใส่มาเพื่อให้ข้อมูลกับคนดูอย่างเราเฉยๆครับ เพราะในหนังสือลอร์ดเอ็ดดาร์ดจะพูดเกี่ยวกับชุดเกราะนี้แค่ว่ามันแพงกับบอกให้ส่งชุดเกราะนี้กลับไปหาแม่ของเซอร์ฮิว ข้อที่สอง ในหนังสือจะบอกว่าเซอร์ฮิวมีแม่ที่อาศัยอยู่ที่แคว้นเวล ข้อที่สาม เกี่ยวกับไม้สั้นไม้ยาวและชุดเกราะราคาแพงที่ลอร์ดเอ็ดดาร์ดพยายามถามคำถามนี้แบบชี้นำ แต่เซอร์บาริสตันก็จะตอบแบบไม่ได้คิดไปในทางผิดปกติเลย ในจุดนี้เป็นลักษณะนิสัยเฉพาะของตัวละครตัวนี้เลยครับ ยิ่งเป็นคนมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมาก ก็ยิ่งคิดว่าคนอื่นๆก็น่าจะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเช่นกัน เลยไม่ได้คิดว่าจะมีคนเล่นตุกติกนั่นเองครับ ถ้าอ้างอิงข้อมูลจากหนังสือในฉากนี้จะเชื่อมโยงกับที่ผมเคยพูดไว้ใน อี พี สี่ Part สอง ในตอนที่ลอร์ดเอ็ดดาร์ดพูดคุยกับลอร์ดปีเตอร์ โดยลอร์ดปีเตอร์จะเหน็บแนมเซอร์บาริสตันว่าความคิดความอ่านไม่เฉียบคมเหมือนดาบของเขานั่นเองครับ ข้อที่สี่ ประวัติคร่าวๆของเซอร์บาริสตันเซลมี ชายแก่คนนี้เป็นลอร์ดผู้บัญชาการราชองครักษ์มาตั้งแต่ยุคของราชาวิกลจริตแอริสที่สองตระกูลทาร์แกเรียน ในหนังสือจะเล่าถึงความเก่งกาจความมีเกียรติและความจงรักภักดีของเซอร์บาริสตันไว้หลายบทเลยครับ แต่ในซีรีส์จนถึงตอนนี้เราจะเห็นแค่ความเท่และความเคารพนับถือที่ลอร์ดเอ็ดดาร์ดแสดงต่อชายแก่คนนี้ ไว้มาดูในอนาคตว่าซีรีส์จะโชว์ให้เราได้เห็นความเก่งของเขาหรือเปล่านะครับ เมื่อลอร์ดเอ็ดดาร์ดเดินมาถึงยังกระโจมของราชาก็เห็นว่าแลนเซลกำลังพยายามสวมชุดเกราะให้ราชาโรเบิร์ตอยู่ แต่มันสวมไม่ได้เพราะราชาโรเบิร์ตอ้วนเกินกว่าจะสวมชุดเกราะตัวเดิมที่เขาเคยสวมได้ แลนเซลจึงโดนราชาโรเบิร์ตตะคอกไล่ออกไปหา ช่างมาขยายชุดเกราะเมื่อแลนเซลออกไปจากกระโจมลอร์ดเอ็ดดาร์ดจึงพูดห้ามปรามราชาโรเบิร์ตไม่ให้เข้าร่วมการต่อสู้ตะลุมบอนที่จะถึงนี้เพราะมันไม่เหมาะสมที่ราชาจะลงไปต่อสู้ในสนามประลองราชาจะยืนหยัดเหลืออยู่เป็นคนสุดท้ายไม่ใช่ด้วยความสามารถที่แท้จริงแต่เป็นเพราะไม่มีใครกล้าเอาชนะราชามากกว่าคำพูดห้ามปรามของลอร์ดเอ็ดดาร์ดแทนที่จะทำให้ราชาโรเบิร์ตโกรธเคืองแต่ผลที่ได้กลับตรงกันข้ามราชาโรเบิร์ตยอมโอนอ่อนผ่อนปลนแล้วลอร์ดเอ็ดดาร์ดก็ถามเกี่ยวกับแลนเซลที่ออกไปหาช่างมาขยายชุดเกราะว่าชายหนุ่มคนนี้ก็เป็นคนของแลนนิสเตอร์ด้วยเหรอซึ่งราชาโรเบิร์ตก็จะบอกว่าใช่ราชินีเซอร์ซี่เป็นคนพามาฝากฝังไว้ก่อนจะบ่นถึงจอห์นแอรินที่ทำให้เขาต้องแต่งงานกับราชินีเซอร์ซี่และบ่นถึงตำแหน่งราชาที่เป็นอยู่ว่าเขาเคยคิดว่าราชาจะทำอะไรก็ได้อย่างที่ใจต้องการแต่ความจริงกลับไม่เป็นเช่นนั้นเลยก่อนจะลุกขึ้นและชวนลอร์ดเอ็ดดาร์ดออกไปดูการประลองที่กำลังจะเริ่มขึ้นสรุปประเด็นและความต่างของฉากนี้นะครับข้อที่หนึ่งในหนังสือเซอร์บาริสตันจะเข้ามาในกระโจมและมายืนอยู่กับลอร์ดเอ็ดดาร์ดเพื่อช่วยกันห้ามปรามราชาโรเบิร์ตด้วยครับแต่ในซีรีส์จะรวมบทพูดไว้ที่ลอร์ดเอ็ดดาร์ดคนเดียวข้อที่สองอัศวินฝึกหัดของราชาโรเบิร์ตที่ราชินีเซอร์ซี่เอามาฝากในหนังสือจะมีสองคนคือแลนเซลแลนิสเตอร์ที่เราได้เห็นกันบ่อยๆส่วนอีกคนคือไทเร็กแลนิสเตอร์ซึ่งยังไม่โผล่มาให้เห็นในซีรีส์จนถึงตอนนี้นะครับในฉากนี้จะพูดถึงความไม่สบายใจของลอร์ดเอ็ดดาร์ดที่ราชาโรเบิร์ตถูกรายล้อมไปด้วยคนของแลนนิสเตอร์แทบจะตลอดเวลาเลยข้อที่สามในหนังสือราชาโรเบิร์ตจะมีการกล่าวอ้างถึงเลียนาน้องสาวของลอร์ดเอ็ดดาร์ดด้วยว่าเลียนาจะไม่ทำให้เขาอับอายด้วยการห้ามปรามเขาเข้าร่วมการประลองแบบที่ราชินีเซอร์ซี่ทำตรงนี้ลอร์ดเอ็ดดาร์ดจะสวนขึ้นมาทันทีว่าท่านเห็นเพียงความสวยงามของนางแต่ท่านไม่เคยเห็นความแข็งแกร่งภายในจิตใจของนางนางจะห้ามท่านไม่ให้ลงสนามประลองอย่างแน่นอนที่ผมต้องพูดถึงเลียนาเนื่องมาจากว่าเลียนาถึงแม้จะเป็นตัวละครที่ได้จากไปอย่างไม่มีวันกลับแล้วก็ตามแต่เธอจะถูกกล่าวถึงอยู่เรื่อยๆในบทสนทนาของคนที่ยังอยู่ครับมีอยู่บทหนึ่งในช่วงต้นเล่ม หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง เลียนาจะถูกเปรียบเทียบกับสองคนคือซันซ่าและอาญาโดยซันซ่ามีความงามแบบเลียนาส่วนอาญามีความดื้อรั้นและความกล้าหาญแบบเลียนาครับข้อที่สี่ฉากนี้ในซีรีส์เราจะเห็นว่าลอร์ดเอ็ดดาร์ดแทบจะไม่ยิ้มเลยแถมทำหน้าตาเคร่งเครียดแทบจะตลอดเวลาด้วยสืบเนื่องมาจากความผิดปกติหลายๆอย่างในราชสำนักที่ยิ่งสืบก็ยิ่งเจอความผิดปกติซึ่งตรงกับในหนังสือเลยครับข้อที่ห้าฉากนี้ในหนังสือจะลงรายละเอียดอื่นๆไว้หลายอย่างครับเช่นราชาโรเบิร์ตจะพูดถึงราชินีเซอร์ซี่ว่าเธอกับเขาไม่ได้มีอะไรกันมานานแล้วและพูดถึงวันที่ลอร์ดเอ็ดดาร์ดจำต้องประหารเลดี้หมาป่าของซานซ่าด้วยโดย ราชาโรเบิร์ตพูดออกมาจากปากเองเลยว่าเขารู้ดีว่าในวันนั้นจอฟฟรีย์โกหกตัวเขาอยากจะสละมงกุฎแล้วกลับไปใช้ชีวิตเป็นนักรบเต็มทีแต่เขาทนไม่ได้จริงๆเมื่อคิดว่าลูกชายแบบจอฟฟรีย์ขึ้นนั่งบัลลังก์โดยมีราชินีเซอร์ซี่คอยกระซิบข้างหูว่าต้องทำหรือไม่ทำอะไรในฉากถัดมาราชาโรเบิร์ตได้ขึ้นไปนั่งบนที่นั่งสูงข้างสนามประลองที่เดิมส่วนลอร์ดเอ็ดดาร์ดจะมานั่งที่นั่งติดกับซานซ่าโดยเราจะได้รู้จากปากซานซ่าที่หันมาบอกลอร์ดเอ็ดดาร์ดว่าอาญาไม่ได้มาด้วยเพราะไปเรียนเต้นรำในการประลองที่จะเริ่มนี้เป็นคู่ของเซอร์เกรกอร์คริกเกนกับเซอร์ลอรัสไทเลลชายาอัศวินดอกไม้เซอร์ลอรัสผู้นี้เป็นชายหนุ่มรูปงามร่างกายผอมเพรียวแต่งกายมาด้วยชุดอัศวินแวววาวระยิบระยับเขาควบม้าถือดอกกุหลาบสีแดงสดมายื่นให้ถึงมือซานซ่าแต่กลับส่งสายตายิ้มหวานให้ลอร์ดเรนดี้ที่อยู่ที่นั่งด้านหลังซะงั้นเมื่อทั้งเซอร์เกรกอร์และเซอร์ลอรัสบังคับม้ามายืนเคียงคู่กันต่อหน้าราชาโรเบิร์ตอีกครั้งก่อนเริ่มประลองเซอร์ลอรัสก้มมองดูม้าของเซอร์เกรกอร์ที่มีอาการแปลกๆแล้วเขาก็ยิ้มออกมาทันทีที่แตรเขาสัตว์ถูกเป่าม้าของเซอร์เกรกอร์ก็พุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วจนยากที่จะควบคุมนั่นทำให้เซอร์ลอรัสพุ่งทวนเข้าเป้าอย่างง่ายดายจนทำให้เซอร์เกรกอร์เสียหลักล้มลงพร้อมกับม้าของเขาลอร์ดเรนลี่ที่วางเดิมพันฝั่งเซอร์ลอรัสจึงลุกขึ้นจากเก้าอี้แล้วขำออกมาอย่างผู้ชนะภาพจะมาหยุดอยู่ที่หน้าของซันดอร์ครู่หนึ่งเพื่อให้เรารู้ว่าซันดอร์ก็แอบยิ้มเล็กน้อยที่เห็นพี่ชายล้มลงไปกองกับพื้นส่วนลอร์ดปีเตอร์ที่แพ้เดิมพันให้กับลอร์ดเรนลี่ก็ยื่นหน้ามากระซิบข้างหูลอร์ดเอ็ดดาร์ดกับซานซ่าว่าเซอร์ลอรัสคงจะรู้อยู่แล้วว่าม้าของเซอร์เกรกอร์ติดสัตว์ยากที่จะควบคุมเขาต้องวางแผนทั้งหมดไว้แน่ๆซานซ่าจึงบอกว่าเซอร์ลอรัสไม่ทำอะไรไร้เกียรติแบบนั้นหรอกลอร์ดปีเตอร์เลยบอกว่าไม่มีเกียรติแต่มีทองเมื่อเซอร์เกรกอร์ในสนามประลองลุกขึ้นมาได้ก็ตะโกนให้อัศวินฝึกหัดของเขาไปเอาดาบมาเดี๋ยวนี้ทันทีที่ดาบส่งถึงมือเขาก็เหวี่ยงมันลงที่คอม้าของเขาทันทีด้วยแรงอันมหาศาลดาบใหญ่ตัดผ่านมาถึงกว่าครึ่งคอของม้าตัวนั้นเลือดของมันพวยพุ่งก่อนล้มลงแน่นิ่งไปบนพื้นสนามประลองเซอร์เกรกอร์ไม่หยุดเพียงเท่านั้นเขาเดินดุ่มๆตรงมาหาเซอร์ลอรัสบนหลังม้าพร้อมดาบเล่มใหญ่ในมือเมื่อเดินเข้ามาจนได้ระยะดาบในมือก็เหวี่ยงออกไปชนกับโล่ที่เซอร์ลอรัสยกขึ้นปกป้องร่างกายทันทีนั่นทำให้เซอร์ลอรัสตัวปลิวออกจากหลังม้าจากแรงปะทะอันมหาศาลของชายที่ได้รับฉายาว่าภูผาบนหลังม้าอย่างแท้จริงเซอร์เกรกอร์ไม่หยุดเพียงเท่านั้นเขาเงื้อดาบตามไปจะเผด็จศึกให้จงได้ซันดอร์น้องชายที่ยืนอยู่ข้างหลังจอฟฟรีย์ก็เข้ามาขวางไว้ด้วยดาบของเขาจนทำให้เซอร์เกรกอร์เปลี่ยนเป้าหมายมาที่ซันดอร์แทนทั้งสองประดาบกันครู่หนึ่งราชาโรเบิร์ตก็ลุกขึ้นจากเก้าอี้แล้วบอกให้ทั้งสองคนหยุดเรื่องบ้านี่ได้แล้วซันดอร์จึงทรุดเข่าลงข้างหนึ่งก้มหน้ารับบัญชาของราชาพร้อมกับหลบวิถีดาบสุดท้ายของเซอร์เกรกอร์ไปด้วยอย่างง่ายดายเซอร์เกรกอร์เมื่อได้สติก็ถลึงตาจ้องมองราชาโรเบิร์ตพร้อมซัดดาบลงพื้นก่อนจะเดินออกจากสนามประลองไป เซอร์ลอรัสที่ถูกซานดอร์ช่วยไว้ก็เดินเข้ามาขอบคุณ พร้อมกับประกาศมอบตำแหน่งผู้ชนะการประลองครั้งนี้ให้ซานดอร์ด้วย แล้วเสียงปรบมือโห่ร้องชื่นชมก็ดังก้องไปทั่วสนามประลอง สรุปประเด็นและความต่างของฉากนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งในหนังสือจะบอกไว้นะครับว่าซานซ่าเข้าใจไปเองว่าอาญาไปเต้นรำจริงๆ แต่เราคนดูจะรู้อยู่แล้วว่าอาญาไปเรียนกระบวนท่าดาบที่ชื่อว่าระบำแห่งสายน้ำ ข้อที่สองต้องบอกอีกครั้งนะครับว่าฉากงานประลองนี้โดนตัดตัวละครออกไปเยอะมาก และการประลองจริงๆในหนังสือจะมีเป็นสิบคู่เลยด้วย แต่อาจจะไม่สำคัญกับเนื้อเรื่องหลักซีรีส์เลยตัดออกไปมั้งครับ อีกอย่างคือบทพูดของบางตัวละครถูกเอามาให้อีกตัวละครหนึ่งพูดแทน และเขาก็ตัดตัวละครที่ควรจะพูดประโยคนั้นออกไปจากฉากนี้ไปเลยครับ ข้อที่สามในหนังสือจะพูดถึงความเก่งและความฉลาดของเซอร์ลอรัสไว้พอสมควรครับ ข้อที่สี่ในฉากที่ซานดอร์กับเซอร์เกรกอร์ปะทะกัน ในหนังสือจะบอกไว้ด้วยว่าซานดอร์สวมหมวกเกราะหัวสุนัขอยู่ และเซอร์เกรกอร์เล็งดาบมาที่หัวของซานดอร์สามครั้ง แต่ซานดอร์ไม่เคยเหวี่ยงดาบเล็งไปที่หัวของพี่ชายที่ไร้การป้องกันเลยแม้แต่ครั้งเดียว ตรงนี้ผมไม่ได้มองว่าซานดอร์รักเกรกอร์พี่ชายนะครับ แต่มองว่าซานดอร์อยากจะเอาชนะพี่ชายคนนี้ให้ได้อย่างแท้จริงมากกว่า ซานดอร์น่าจะรู้สึกว่าเกรกอร์เป็นเหมือนกำแพงที่เขาต้องทำลายมันลงให้ได้ในสักวันหนึ่งอะไรประมาณนั้นครับ ข้อที่ห้าเราจะสังเกตได้ว่าในฉากนี้คนดูแบบเราจะถูกบิ้วให้รู้สึกว่าสุนัขล่าเนื้อแบบซานดอร์ดูจะแข็งแกร่งและมีเกียรติกว่าอัศวินบางคนอีกนะครับ ข้อที่หกในหนังสือจะมีการพูดถึงอัศวินคนหนึ่งที่ใช้ดาบไฟในการต่อสู้ด้วย ในที่นี้คือเขาเอาดาบไปจุดไฟเฉยๆ แต่ในอนาคตถ้าซีรีส์อิงข้อมูลในหนังสือมันจะไม่ใช่แค่ดาบจุดไฟแล้วครับ กลับมาที่คณะเดินทางของท่านหญิงแคทเธอรีน ทีเรียนที่ถูกจับมัดมือและคลุมหัวไว้บนหลังม้า ถูกชายคนหนึ่งอุ้มลงมาวางบนพื้นก่อนจะปลดผ้าคลุมหัวของเขาออก เมื่อได้รับคำสั่งจากท่านหญิงแคทเธอรีน ชายคนนั้นผลักร่างแคระเกร็นของทีเรียนให้เดินไปข้างหน้า ผ่านมาริเลียนที่กำลังขับร้องลำนำที่เขาเพิ่งแต่งขึ้นมาใหม่ เมื่อมายืนต่อหน้าท่านหญิงแคทเธอรีน ทีเรียนที่หันมองสภาพภูมิประเทศรอบด้านจึงพูดขึ้นมาว่านี่ไม่ใช่ King's Road ท่านบอกว่าเราจะไป Winterfell ท่านหญิงแคทเธอรีนเลยบอกว่าใช่ ข้าพูดแบบนั้นบ่อยครั้งและเสียงดังด้วย ทีเรียนเลยรู้ว่าตัวเองโดนหลอกก็พยายามเก็บอาการ แล้วเริ่มพูดปั่นหัวคนอื่นๆที่มาด้วยแทน เช่น ข่าวลือคงจะถึงหูพ่อข้าแล้ว เขาจะส่งคนออกตามหาตัวข้าพร้อมกับรางวัลอย่างงาม ทุกคนรู้ว่าแลนนิสเตอร์จ่ายหนี้ที่ติดค้างเสมอ แล้วหันมาพูดปั่นหัวท่านหญิงแคทเธอรีนด้วย เช่นไลซ่าน้องท่านเปลี่ยนไปแล้ว และพูดถึงกริดว่าคนบ้าที่ไหนจะให้อาวุธของตัวเองไปกับมือสังหาร เมื่อพูดจบพวกกลุ่มชนเผ่าที่อาศัยอยู่บริเวณหุบเขาก็เริ่มโจมตีใส่คณะเดินทางของท่านหญิงแคทเธอรีนทันที เมื่อการต่อสู้ตะลุมบอลเริ่มขึ้น ทีเรียนก็วิ่งเข้าไปหาท่านหญิงแคทเธอรีนที่แอบอยู่ตรงโขดหินเพื่อขอให้เธอปลดเชือกที่มัดมือออกให้ท่านหญิงแคทเธอรีนลังเลอยู่ครู่เดียวก็ตัดเชือกออกให้เพราะการตายของทีเรียนจะไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยที่นี่ทีเรียนเมื่อไม่มีพันธนาการผูกมัดเขาก็รีบวิ่งไปหยิบโล่ไม้ขึ้นมาถือเพื่อปกป้องตัวเองพร้อมกับหันมองซ้ายขวาไปยังม้าที่ถูกตรึงไว้แต่สุดท้ายเขาก็เลือกวิ่งกลับมาปกป้องท่านหญิงแคทเธอรีนจากการโจมตีของชาวเผ่าที่เล็งจะปลิดชีพได้อย่างทันท่วงทีการต่อสู้ตะลุมบอลจบลงเพียงไม่กี่ชั่วอึดใจแต่ยาวนานนับวันในความรู้สึกของคนแคระบลอนทหารม้าอิสระได้เดินเข้ามาพูดคุยด้วยเราจึงได้รู้ว่านี่เป็นศึกแรกของทีเรียนครับสรุปประเด็นและความต่างของฉากนี้นะครับข้อที่หนึ่งฉากนี้ในซีรีส์จะเห็นว่าผู้ที่ร่วมเดินทางมาด้วยเหลือเพียงไม่กี่คนเมื่อเทียบกับตอนที่อยู่ในเรือนพักแรมตรงแม่น้ำสามงามคำอธิบายจากในหนังสือคือตอนที่ท่านหญิงแคทเธอรีนปลุกระดมตอนแรกอารมณ์ของคนที่ได้ยินยังคุกรุ่นอยู่แต่พอเหตุการณ์การจับตัวทีเรียนผ่านไปครู่หนึ่งคนอื่นๆก็เริ่มมีเวลาหยุดคิดมากขึ้นคนที่ไม่อยากจะเข้ามาร่วมกับความบาดหมางของสองตระกูลใหญ่เลยขอถอนตัวออกไปก่อนครับส่วนคนที่คิดว่าตระกูลแลนนิสเตอร์จะจ่ายให้มากกว่าสำหรับข่าวนี้ก็แยกตัวออกไปแล้วเร่งตรงดิ่งไปยังแคสเซอรี่ล็อกเพื่อแจ้งลอร์ดไทวินนั่นเองข้อที่สองในหนังสือจะบอกถึงความหงุดหงิดที่ทีเรียนโดนท่านหญิงแคทเธอรีนหลอกเรื่องสถานที่ที่จะไปด้วยครับผมมองว่าจริงๆแล้วท่านหญิงแคทเธอรีนไม่ได้ฉลาดไปกว่าทีเรียนเลยเพียงแต่ทีเรียนที่มีอีโก้ของคนฉลาดแบบเต็มเปี่ยมเลยไม่คิดว่าตัวเองจะโดนผู้หญิงที่มีสามีเป็นคนมีเกียรติมีศักดิ์ศรีหลอกเอานั่นเองครับข้อที่สามในตอนที่ทีเรียนพูดปั่นหัวคนในคณะเดินทางตอนที่พูดถึงพ่อในหนังสือจะอธิบายไว้อย่างชัดเจนครับว่ามุมมองของทีเรียนคือพ่อไม่ได้ห่วงใยเขาถึงขั้นที่จะส่งคนออกตามหาแต่ไทวินแลนนิสเตอร์จะรู้สึกถูกหยามเกียรติเป็นอย่างมากที่มีคนมาจับตัวคนของตระกูลไปไม่ใช่เพราะจับตัวลูกชายไปนะครับข้อที่สี่ฉากที่ทีเรียนพูดถึงกริชเล่มที่มือสังหารจะเอาไปใช้จัดการแบรนด์ในหนังสือจะมีการพูดถึงลอร์ดปีเตอร์ด้วยโดยท่านหญิงแคทเธอรีนจะบอกประมาณว่าลอร์ดปีเตอร์ไม่มีทางจะโกหกเธอเขาเคยยอมเสี่ยงตายประลองกับแบรนดอนสตาร์คพี่ชายของลอร์ดเอ็ดดาร์ดเพื่อช่วงชิงสิทธิ์ในตัวเธอความรักของลอร์ดปีเตอร์เป็นรักแท้ที่บริสุทธิ์แต่ทีเรียนจะแย้งว่านิ้วก้อยไม่เคยรักใครนอกจากนิ้วก้อยของเขาผมต้องบอกข้อมูลตรงส่วนนี้ไว้ก่อนเพราะในอนาคตจะมีคนอื่นที่พูดเหมือนทีเรียนพูดเลยครับว่านิ้วก้อยไม่เคยรักใครนอกจากนิ้วก้อยและจะมีเหตุการณ์ที่เชื่อมโยงต่อไปในอนาคตที่ไกลออกไปอีกด้วยครับข้อที่ห้าตอนที่ทีเรียนเข้าไปช่วยท่านหญิงแคทเธอรีนไม่ได้อธิบายถึงเหตุผลของการช่วยเหลือนี้นะครับถ้าเราจะมองว่าสามัญสำนึกลึกๆของทีเรียนเป็นคนดีก็ย่อมได้หรือจะมองว่าเป็นผลประโยชน์ต่างตอบแทนก็ได้ครับเพราะท่านหญิงแคทเธอรีนไม่รอดก็เสี่ยงที่ทีเรียนจะไม่รอดไปด้วยในเขตพื้นที่หุบเขา แห่งนี้ที่เต็มไปด้วยกลุ่มชนเผ่า ข้อที่หก ในหนังสือบอกไว้ว่าเจคหนึ่งในผู้ติดตามของทีเรียนจะไม่รอดในการตะลุมบอลนี้ครับ และมอริกผู้ติดตามอีกคนก็จะเสียชีวิตจากแผลติดเชื้อในเวลาต่อมา ผมอุตส่าห์บอกชื่อผู้ติดตามสองคนนี้ใน อี พี ก่อนนะครับ สุดท้ายแป๊บเดียวก็ไปซะละ ข้อที่เจ็ด ในหนังสือฉากการเดินทางผ่านแคว้นหุบเขาไปยังปราสาทเอรี่นี้จะมีประโยคตลกร้ายของทีเรียนอยู่หลายประโยคครับ แต่ผมขอไม่พูดถึงละกัน เดี๋ยวจะขัดกับความจริงจังที่ซีรีส์อุตส่าห์ทำมา ข้อที่แปด ในหนังสือจะมีการพูดถึงม้าของทีเรียนด้วยครับ โดยบอกว่าม้าที่ทีเรียนขี่อยู่นี้เป็นม้าที่เจมี่พี่ชายมอบให้ในวันเกิด เพื่อนของบรอนจะพูดขึ้นมาว่าชิมเนื้อแล้วรู้เลยว่าเป็นม้าที่ถูกเลี้ยงมาอย่างดี ในฉากถัดมาเราจะกลับมาที่แดนเหนือยังปราสาทวินเทอร์เฟลกันบ้างครับ เปิดฉากมาด้วยลูกธนูที่พุ่งปักเข้าเป้าอย่างแม่นยำ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าด้วยฝีมือการยิงของทีออน โดยมีแบรนจ้องมองอยู่ไม่วางตา เมสเตอร์ลูวินเรียกสติแบรนให้กลับมาจดจ่อกับความรู้ที่เขากำลังพร่ำสอนอยู่ ซึ่งเกี่ยวกับแผนที่ของเจ็ดอาณาจักรตระกูลที่ปกครองในพื้นที่ต่างๆ คติประจำตระกูล ชื่อผู้ปกครองตระกูลและอื่นๆ แต่แบรนจะพูดวกไปวนมาก่อกวนเมสเตอร์ลูวินไปเรื่อย โดยมาหยุดที่คติประจำตระกูลของทัลลี่ ซึ่งเป็นคติประจำตระกูลของท่านหญิงแคทเธอรีน ครอบครัวหน้าที่เกียรติยศ แล้วบอกว่าน่าจะเรียงไม่ถูกนะเมสเตอร์ลูวินเลยบอกว่าที่ท่านหญิงแคทเธอรีนต้องจากวินเทอร์เฟลเพื่อปกป้องครอบครัว แต่แบรนได้แย้งขึ้นมาว่าจะปกป้องครอบครัวได้ยังไงถ้าไม่ได้อยู่กับครอบครัว เมสเตอร์ลูวินเลยพยายามอธิบายไปเรื่อยๆ เราก็จะเห็นว่าแบรนที่ยังเป็นเด็กจะไม่เข้าใจวิธีคิดแบบผู้ใหญ่ครับ ซึ่งเรื่องแบบนี้ก็ยังคงเกิดขึ้นให้เราเห็นได้ทั่วไปในปัจจุบัน น่าจะเป็นประโยคที่คนชอบพูดกันว่าความต่างระหว่างเจนมั้งครับ สรุปประเด็นและความต่างของฉากนี้นะครับ ฉากนี้ในซีรีส์ผมไม่เห็นว่ามีในหนังสือนะครับ และบทของแบรนด์ในซีรีส์รายละเอียดต่างจากในหนังสือเยอะอยู่ครับ ในหนังสือส่วนใหญ่จะพูดถึงนิมิตและความฝันของแบรนด์ที่เริ่มจะปนเปกันจนแยกไม่ค่อยออก คาดหวังว่าซีรีส์จะไม่เปลี่ยนบทเยอะจนเกินไป เพราะนี่ก็ทำเอาห่างเหินจากแบรนด์ไปเยอะแล้วครับ ฉากถัดมาก็ยังอยู่ใน Winterfell กันต่อนะครับ ในซีรีส์ทีออนมักจะมาใช้บริการโสเภณีคนนี้บ่อยๆ เธอมีชื่อว่ารอส ประเด็นสำคัญของฉากนี้ถ้าไม่นับเรื่อง service คนดูก็คือซีรีส์จะทำให้เราได้เห็นความไม่มั่นคงภายในจิตใจของทีออนเกรจอย ซึ่งเชื่อมโยงกับฉากที่ทีเรียนได้พูดคุยกับทีออนใน อี พี สี่ part หนึ่งที่ผมเคยอธิบายไว้ครับ สรุปประเด็นและความต่างของฉากนี้นะครับ ฉากนี้ไม่มีในหนังสือนะครับ และโสเภณีที่ชื่อรอสก็ไม่ได้ถูกกล่าวถึงด้วย กลับมาที่ King's Landing ลอร์ดวาลิสได้มาคุยกับลอร์ดเอ็ดดาร์ดที่ห้องหัดของราชาเกี่ยวกับแผนลอบสังหารราชาโรเบิร์ต ลอร์ดเอ็ดดาร์ดเลยถามว่าทำไมเพิ่งมาบอกตอนนี้ เขาอยู่ที่นี่มาเป็นเดือนแล้ว ลอร์ดวาลิสเลยบอกว่าเขาสอดส่องพฤติกรรมของลอร์ดเอ็ดดาร์ดจนแน่ใจแล้วว่าเป็นคนมีเกียรติ ก่อนจะบอกว่าราชาโรเบิร์ตมีชะตากรรมเดียวกับจอห์นแอริน ยาพิษที่ใช้สังหารจอห์นแอรินถูกเรียกว่าน้ำตาแห่งลิสและบอกด้วยครับว่าเซอร์ฮิวที่เพิ่งเสียชีวิตในการประลองคือคนที่วางยานี้ส่วนคนที่สั่งให้วางยาเป็นใครก็ตามที่มีเงินจ่ายลอร์ดเอ็ดดาร์ดเลยถามถึงสาเหตุด้วยความสงสัยเพราะจอห์นแอรินเป็นหัตถ์ของราชามากว่าสิบเจ็ดปีทำไมถึงต้องเป็นตอนนี้ลอร์ดวาลิสเลยบอกว่าเพราะเขาเริ่มที่จะถามคำถามสรุปประเด็นและความต่างของฉากนี้นะครับข้อที่หนึ่งในหนังสือลอร์ดวาลิสแอบมายังห้องหัตถ์ของราชาโดยผ่านเส้นทางลับและปลอมตัวมาด้วยกระทั่งมายืนต่อหน้าลอร์ดเอ็ดดาร์ดก็ยังจำลอร์ดวาลิสไม่ได้เลยครับไม่ได้โผล่มาคุยโจ่งแจ้งเหมือนในซีรีส์นะครับข้อที่สองในหนังสือลอร์ดวาลิสจะบอกด้วยนะครับว่าแผนลอบสังหารราชาโรเบิร์ตต้องล้มเหลวเพราะลอร์ดเอ็ดดาร์ดไปพูดห้ามปรามราชาโรเบิร์ตไม่ให้ลงแข่งขันต่อสู้แบบตะลุมบอลได้สำเร็จบอกแม้กระทั่งว่าคนที่วางแผนสังหารนี้คือตระกูลแลนนิสเตอร์โดยราชินีเซอร์ซี่เป็นหัวโจกข้อที่สามในหนังสือจะอธิบายไว้ละเอียดเกี่ยวกับความมีเกียรติของลอร์ดเอ็ดดาร์ดที่เป็นแค่เหตุผลเล็กๆเหตุผลหนึ่งแต่เหตุผลสำคัญจริงๆที่ทำให้ลอร์ดวาลิสมาพบลอร์ดเอ็ดดาร์ดคือราชาโรเบิร์ตรับฟังที่ลอร์ดเอ็ดดาร์ดพูดลอร์ดวาลิสเชื่อว่าราชาโรเบิร์ตจะไม่สั่งประหารลอร์ดเอ็ดดาร์ดแน่นอนไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามข้อที่สี่ได้ข้อสรุปเกี่ยวกับอายุตัวละครจากคำพูดของลอร์ดเอ็ดดาร์ดแล้วครับในหนังสือฉากนี้จะบอกว่าจอห์นแอรินเป็นหัตถ์อยู่สิบสี่ปีแต่ในซีรีส์บอกว่าสิบเจ็ดปีเกิดส่วนต่างขึ้นสามปีเพื่อจะได้เพิ่มอายุให้ตัวละครเด็กมาสามปีป้องกันปัญหาเกี่ยวกับนักแสดงเด็กและการแสดงฉากที่ไม่เหมาะสมนั่นเองครับข้อที่ห้าในหนังสือลอร์ดวาริสจะพูดเหน็บแนมลอร์ดเอ็ดดาร์ดด้วยนะครับว่าเจอกันในที่ประชุมครั้งต่อไปท่านช่วยทำท่าทางรังเกียจข้าเหมือนที่ท่านทำมาตลอดด้วยฉากถัดมาก็ยังอยู่ใน King's Landing นะครับอาญาที่กำลังฝึกไล่จับแมวตามที่ซิริโอสอนได้ไล่ตามเจ้าแมวไปเรื่อยๆลัดเลาะผ่านตรอกซอกซอยจนเข้ามายังทางลับใต้ดินโดยไม่ตั้งใจทางลับที่มีโครงกระดูกของมังกรวางเรียงรายอยู่ก่อนจะได้ยินชายสองคนเดินเข้ามาพร้อมกับพูดคุยกันอาญาจึงรีบหลบทันทีชายคนแรกพูดเกี่ยวกับลูกนอกสมรสที่หัตถ์ของราชาไปเจอเจอคนหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็เจอคนอื่นๆพูดถึงหนังสือบันทึกตระกูลชนชั้นสูงด้วยทั้งยังพูดถึงความบาดหมางของตระกูลแลนนิสเตอร์กับตระกูลสตาร์คที่เริ่มจะมีมากขึ้นเรื่อยๆและบอกว่าสงครามกำลังจะเริ่มแล้วชายคนที่สองจึงบอกว่ามีสงครามตอนนี้ไม่ได้อะไรเรายังไม่พร้อมเลื่อนมันออกไปก่อนหัตถ์คนก่อนตายได้หัตถ์คนนี้ก็ย่อมได้เช่นกันชายคนแรกจึงบอกว่าหัตถ์คนนี้ไม่เหมือนคนก่อนชายคนที่สองเลยบอกว่าเราต้องการเวลาคาร์โรโกจะไม่เคลื่อนทัพจนกว่าลูกชายของเขาจะเกิดเมื่อทั้งสองคนเดินหายลับไปอาญาจึงรีบรุดออกมาจากที่ซ่อนเพื่อจะกลับออกไปข้างนอกจนสุดท้ายก็มาโผล่ยังท่อระบายน้ำนอกเมืองอาญาจึงรีบเดินมาตรงประตูเมือง และได้ปะทะคารมกับทหารยามครู่หนึ่งเพราะทหารยามไม่เชื่อว่าเธอเป็นใครในตอนแรกทั้งยังคิดว่าเธอเป็นเด็กผู้ชายอีกด้วยแต่สุดท้ายก็ยอมให้เธอเข้าเมืองไปจนได้เมื่ออาญาได้มายืนอยู่หน้าลอร์ดเอ็ดดาร์ดในห้องหอคอยหัตถาเธอก็รีบเล่าเรื่องที่ไปได้ยินมาให้ลอร์ดเอ็ดดาร์ดฟังทันทีแต่ลอร์ดเอ็ดดาร์ดไม่ได้ใส่ใจกับเรื่องที่อาญาเล่าอย่างที่เราเห็นครับแล้วจอรี่ก็เคาะประตูพร้อมเปิดเข้ามาบอกว่ามีผู้พิทักษ์ราตรีคนหนึ่งมาขอเข้าพบก็คือยอรินนั่นเองครับยอรินเมื่อเห็นอาญาก็ทักทายและถามลอร์ดเอ็ดดาร์ดว่านี่ลูกชายเหรอหน้าเหมือนท่านเลยอาญาจึงแย้งด้วยหน้าตาไม่ตบอารมณ์เพราะมีคนทักเธอว่าเป็นผู้ชายหลายครั้งแล้วในวันนี้ยอรินบอกเจตจำนงของตนว่าเขามาเพื่อหาคนไปที่ผากำแพงและมีข่าวสำคัญต้องแจ้งให้ลอร์ดเอ็ดดาร์ดทราบโดยลำพังลอร์ดเอ็ดดาร์ดจึงให้จอรี่พาตัวอาญากลับไปที่พักของเธอก่อนแล้วยอรินก็แจ้งว่าท่านหญิงแคทเธอรีนได้จับตัวทีเรียนไว้สรุปประเด็นและความต่างของฉากนี้นะครับข้อที่หนึ่งในหนังสือบอกไว้ว่าแมวที่อาญาไล่จับจนพาเธอหลงทางไปถึงปราสาทของแลนนิสเตอร์ก่อนจะหลงเข้าไปในทางลับใต้ดินเป็นแมวตัวผู้สีดำซึ่งมีหูเพียงข้างเดียวแต่ตัวที่เราเห็นในซีรีส์มีหูสองข้างและมีสามสีด้วยมีความเป็นไปได้สูงว่าตัวนี้จะเป็นตัวเมียนะครับเพราะแมวสามสีตัวผู้มีโอกาสเกิดแค่หนึ่งใน สามพัน ตัวเท่านั้นในหนังสือบอกว่าอาญาจับแมวตัวนี้ได้สำเร็จที่ปราสาทแลนนิสเตอร์ก่อนจะหลงเข้ามาในทางลับใต้ดินด้วยครับที่ผมต้องบอกว่าอาญาจับแมวตัวนี้ได้สำเร็จเพื่อบอกให้รู้ว่าอาญาฝึกพื้นฐานวิชาดาบสายน้ำเริงรำตามที่ซิริโอสอนได้ลุล่วงหมดแล้วนั่นเองครับข้อที่สองในซีรีส์จะให้เราเห็นหน้าของชายสองคนนี้ด้วยครับคนแรกคือลอร์ดวาริสส่วนคนที่สองคืออิลเลริโอซึ่งในหนังสือรอบแรกที่ผมอ่านผมไม่รู้เลยครับว่าสองคนนี้เป็นใครบ้างเพราะในหนังสือจะบอกแค่เป็นในๆโดยชายคนแรกจะพูดถึงผู้กระซิบก็คือสายลับของลอร์ดวาริสนั่นเองครับส่วนคนที่สองบอกแค่ว่าพูดติดสำเนียงชาวเมืองอิสระและมีการกล่าวถึงเดนาริสและคาโดโกเหมือนในซีรีส์ด้วยแต่ก็เดาไม่ออกอยู่ดีครับว่าเป็นอิลเลริโอข้อที่สามในหนังสือจะบอกว่าอาญาสังเกตเห็นการก้าวเดินของชายคนแรกว่าเขามีวิธีการทิ้งน้ำหนักตัวในแต่ละก้าวเหมือนนักเต้นรำแห่งสายน้ำแบบที่ซิริโอสอนเลยครับข้อที่สี่ในหนังสือชายคนที่สองจะมีการกล่าวคำยกยอปอปั้นชายคนแรกว่าเขาเป็นดั่งพ่อมดช่วยใช้เวทมนต์ของท่านเลื่อนสงครามที่จะเกิดขึ้นออกไปก่อนซึ่งในฉากนี้เราจะไม่รู้นะครับว่าชายคนแรกเขามีเวทมนต์จริงๆหรือมีความสามารถมากจนเปรียบเหมือนใช้เวทมนต์เพราะเวทมนต์จริงๆไม่มีให้เห็นในเจ็ดอาณาจักรมานานมากแล้วนั่นเองครับข้อที่ห้าความบาดหมางของตระกูลแลนนิสเตอร์กับตระกูลสตาร์คที่เริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆที่ชายคนแรกพูดถึงจะโยงไปถึงเรื่องที่ท่านหญิงแคทเธอรีนจับตัวทีเรียนไปด้วยครับโดยในหนังสือชายคนแรกจะบอกว่าล ลอร์ดไทวินจะไม่ยอมให้ใครหยามเกียรติของตระกูล และเจมี่นั้นก็มีความรักให้ภูตน้อยอย่างแปลกประหลาด ภูตน้อยเป็นฉายาของทีเรียนในฉบับแปลไทยนะครับ ซีรีส์เขาทับศัพท์ว่า The Imp ไว้ผมจะทำคลิปเพิ่มเติมอธิบายเกี่ยวกับความรักแปลกประหลาดที่เจมี่มีให้ทีเรียนน้องชายนะครับ ตัดมายังห้องบัลลังก์เหล็ก ลอร์ดปีเตอร์ได้ยืนจ้องมองไปยังบัลลังก์เหล็กด้วยสีหน้าท่าทางจริงจัง แบบที่เราไม่เคยได้เห็นจากชายคนนี้มาก่อน ลอร์ดวาริสที่เดินเข้ามาได้กล่าวทักทายด้วยประโยคที่ว่าคนแรกที่มาและคนสุดท้ายที่ไป แล้วทั้งสองคนจะพูดคุยข่มกันในเรื่องของข้อมูลข่าวสารที่ทั้งสองคนมี ว่าใครรู้มากกว่าใคร จนกระทั่งลอร์ดเรนลี่เข้ามาทำให้ทั้งสองคนต้องแยกย้าย สรุปประเด็นและความต่างของฉากนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งในหนังสือผมไม่เห็นฉากนี้นะครับ เข้าใจว่าซีรีส์ใส่มาเพื่อให้ข้อมูลเกี่ยวกับสองตัวละครนี้ ข้อที่สอง คนแรกที่มาและคนสุดท้ายที่ไป ประโยคนี้แปลได้หลากหลายความหมายแล้วแต่บริบทของเหตุการณ์ครับ แต่ลอร์ดวาริสสื่อถึงลอร์ดปีเตอร์ในที่นี้ น่าจะหมายถึงความทุ่มเทเป็นอย่างมากในสิ่งที่ลอร์ดปีเตอร์กำลังทำอยู่ ส่วนทำอะไรอยู่นั้นก็ตามดูไปเรื่อยๆครับ ข้อที่สาม ฉากนี้ในซีรีส์อาจจะมองได้ว่าลอร์ดปีเตอร์ชนะลอร์ดวาริสเรื่องข้อมูลข่าวสารอยู่นิดนึง จากสีหน้าของลอร์ดวาริสที่เราได้เห็น ซึ่งในหนังสือเราจะรู้แค่ว่าลอร์ดวาริสเป็นคนที่มีข้อมูลมากที่สุดในเจ็ดอาณาจักร ไม่ใช่ลอร์ดปีเตอร์แบบในฉากนี้นะครับ แต่ลอร์ดวาริสจะไม่ค่อยออก action โดยจะมีฉากหนึ่งที่ลอร์ดวาริสบอกว่าสิ่งที่เขาทำทุกอย่างเพื่ออาณาจักรเพื่อความสงบ ซึ่งต่างจากสิ่งที่ลอร์ดปีเตอร์ทำนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี ห้า Part หนึ่ง ในหนังสือตอนนี้จะมาถึงท้ายเล่มของเล่ม หนึ่งจุดหนึ่ง แล้ว ผมจากช่อง ดับเบิ้ลแอล เล่าเรื่อง ขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชมรับฟังกันจนถึงตอนนี้ มีอะไรแนะนำคอมเมนต์อย่างสุภาพได้เลยครับ สวัสดีครับ